หากคุณเป็นคนชอบเล่น TikTok นะครับ หรือไลฟ์สดขายของ นี่คืออุปกรณ์ที่คุณควรต้องมีเลยครับ สวัสดีครับ ผมพี่โยนะครับจาก Camera Maker วันนี้ผมจะมาแนะนำเจ้าตัวนี้กันครับ nanlite นะครับ mira 26B ไฟที่เหมาะสำหรับไลฟ์สดขายของเล่น TikTok หรือไว้สำหรับแต่งหน้าได้หมดเลยครับ ที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับคือ nanlite mira 26B ไฟ แอล อี ดี แบบแยกอิสระช่วยให้เราจัดไฟได้แบบมืออาชีพได้ง่ายๆเลยครับสำหรับ nanlite mira 26B นะครับที่ทาง Camera Maker เข้ามาจำหน่ายนะครับจะเป็นชุดเซตนะครับซึ่งมีมาพร้อมกันก็คือ หนึ่ง ขาตั้งไฟนะครับของ nanlite สอง นะครับตัว Smartphone Holder นะครับ สาม นี่เลยครับ ชุดไฟ mira 26B นะครับแล้วก็กระเป๋า Hard Case ตัวนี้เรียกได้ว่า เก็บอยู่ในกระเป๋าใบเดียวหิ้วไปไหนก็สะดวกครับแค่เปิดกระเป๋ามาเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการทำงานของเจ้าตัว nanlite mira 26B ตัวนี้เนี่ยทำงานยังไงกันบ้างนะครับอย่างที่เห็นนะครับชุดตรงนี้คือชุดไฟของ nanlite 26B ตัวนี้นะครับโดยที่การทำงานเขาเนี่ยแยกอิสระเป็นไฟสองชุดซ้ายขวาปรับอิสระได้ซึ่งกันและกันนะครับการทำงานง่ายๆครับนะครับตอนแรกก่อนเลยนะครับเราก็เสียบไฟเข้ามานะครับจากนั้นปุ่มเปิดปิดจะอยู่ตรงนี้ครับ จะมีปุ่ม control ซ้ายและขวาตัวนี้นะครับเป็นข้อดีของเขาเลยคือเราสามารถ dim ไฟตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบแยกอิสระซ้ายและขวาได้เลยนะครับซึ่งข้อดีของการปรับแยกอิสระได้ซ้ายและขวานะครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถปรับลุคของภาพเนี่ยได้อย่างแตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นนะครับเราสามารถให้ลุคดูสว่างเคลียร์ๆได้เลยถ้าเกิดเราเปิดแสงไฟทั้งคู่ไว้ด้วยกันหรือเราจะให้ลุคดูแบบมืดด้านใดด้านหนึ่งเพื่อให้เกิดเชฟบนใบหน้ามากขึ้นก็ได้ด้วยถัดมานะครับปุ่มบริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับมันจะเป็นตัวเลือกในส่วนของตัว Color Temperature ให้เราซึ่งสามารถปรับได้ตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวิน ถึง หกพันห้าร้อย เคลวิน ที่สำคัญนะครับตัวไฟนะครับยังเป็นไฟแบบ soft light ในตัวเพราะฉะนั้นมันจะให้แสงที่นุ่มนวลมากๆนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับบริเวณด้านบนนะครับของตัวไฟมันจะมีสกรูไว้นะครับเพื่อให้เราใส่ตัวนี้ครับ smartphone holder ซึ่ง smartphone holder สามารถได้ใช้งานได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับเราสามารถใส่เข้าไปได้เลยครับ ง่ายมากครับ จากนั้นเราจะเลือกปรับตั้งมือถือเราให้เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็แล้วแต่เราต้องการได้เลยสำหรับเจ้าตัว nanlite mira ตัวนี้ครับ มันยังมีพอร์ตเขาเรียกว่าตัว ยู เอส บี พอร์ตมาด้วย ขณะที่เราตั้งมือถือไว้บนตัว clamp ยึดตัวนี้นะครับ เรายังสามารถเอาตัวสายชาร์จนะครับ เสียบเข้ากับ ยู เอส บี พอร์ตข้างๆตัวเครื่องได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าแบตมือถือจะหมดขณะที่เรากำลังไลฟ์สดหรือว่ากำลังแบบสตรีมมิ่งอยู่นั้นตรงนี้หายห่วงเลยครับ เรื่องของการที่แบตจะหมดกลางคันสำหรับขาตั้งไฟนะครับที่ให้มาในชุดเซตตัวนี้เนี่ยสามารถยืดได้ถึงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนะครับโดยที่จะเป็นแบบข้อต่อแบบ สอง ท่อนนะครับเรียกว่าแข็งแรงมากๆ เพราะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะไลฟ์สดแบบยืนไลฟ์หรือว่านั่งไลฟ์ก็ได้ หรือจะเล่น TikTok แบบยืนเล่นหรือนั่งเล่นนะครับได้หมดครับ ข้อดีอีกข้อครับที่ไม่พูดก็คงไม่ได้นะครับ เพราะว่าข้อดีเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการเลือกซื้อไฟมากๆ ตัว nanlite mira 26B ตัวนี้นะครับ ค่า ซี อาร์ ไอ สูงถึง เก้าสิบห้า หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าสีที่ได้มา Skin Tone นะครับ มีความเที่ยงตรงสูงนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเลยว่าใช้แต่งหน้านะครับ ใช้เล่นหรือใช้ไลฟ์สด หรือว่าใช้ไลฟ์สดขายของนะครับ สีของเสื้อผ้า สีของสีผิว หรือสีของใบหน้า มีความเที่ยงตรงอย่างแน่นอนครับสำหรับเจ้าตัว nanlite mira 26B ตัวนี้นะครับ ตามชื่อรุ่นเลยครับ ยี่สิบหก เขาคือกำลังวัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างหนึ่งของเขานะครับที่ให้กำลังไฟออกมาคือ ยี่สิบหก วัตต์ต่อหนึ่งข้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตัวนี้เพียงพอต่อการใช้งานในการให้ความสว่างแน่นอนครับ เรียกได้ว่าเจ้า nanlite mira 26B ตัวนี้นะครับ เป็นไฟที่ออกแบบมาอย่างเหมาะสมสำหรับ Beauty Blogger เลยครับ รวมไปถึงแม่ค้าที่ชอบไลฟ์สดขายของ หรือคนที่ชอบเล่น TikTok นะครับ ไม่พลาดเลยครับตัวนี้ครับ หรือใครมีไอเดียดีๆนะครับในการใช้เจ้าไฟ nanlite mira 26B ตัวนี้เนี่ยกับการถ่ายแบบอื่นๆนะครับ เขียนคอมเมนต์มาข้างล่างมาบอกกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขออนุญาตฝากช่อง Camera Maker Channel ไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของเจ้าตัว nanlite mira 26B ตัวนี้ ติดต่อสอบถามกันมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ at Camera Maker Facebook Page นะครับ Camera Maker หรือว่าจะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาเมร่าเมเกอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช บริเวณด้านขวามือล่างนะครับ จะมีปุ่ม live chat นะครับ ก็สามารถ live chat มาคุยกับเราได้เลย เราจะมีคนคอยตอบคำถามการใช้งานให้อย่างละเอียดนะครับ ใครที่มองหาไฟ nanlite นะครับ ทุกรุ่นนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ Camera Maker นะครับ เพราะว่าเราเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการนะครับของ nanlite นะครับในประเทศไทย ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปดีๆนี้เราจะมีมาให้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ